Let's go
อมแล้วกันเราขอไปสำรวจก่อนนะ
มันไล่กูแน่ยังไงกูก็รู้มันไล่กูเว้ย
แชมป์
แต่กูก็ไม่รู้ว่ามันจะหยุดมันยังไงมันติดหรือมันติดเลยล็อกแบบ
มึงตายแน่แชมป์
target lock แล้วแม่งก็ล็อกละยาวเลยไปแล้ววิ่งหันตูดให้แม่ง ผีเกย์ผีเกย์ไล่ตูด เอาแล้วพากูไปทางตันแล้ว
แย่แล้วแชมป์เราแย่แล้วเราแล้วกด ESC L แล้วก็ Enter แล้วไหม
อย่าพึ่งใจเย็นๆเดี๋ยวแล้ว
มันอาจจะกัดคอเราคนแรกก็ได้นะ
มันมีลูกศรเนี่ยเอ้ยเราต้องตามลูกสวยไป
ไม่เราเป็นคนทำเองอะลูกศรอะ
เอาทำไงอะ
กดคิว
อ๋อ
ที่เพิร์ด เฮ้ยของเองเป็นสีขาวอะ
คนดีไงกูเป็นแบบ innocent ไง
เราเป็น murder ไง
ได้ไหมเนี่ย
ฮะ โอ้
นี่ไง <laughs>
เฮ้ยเราไปแกล้งคนอื่นกันไหม เอาไหม
มันไม่ตามแล้วเหรอวะไม่เห็นหัวเลยแบบมัน jump scare กูทีหรือมันไปเลยเหรอ
แบบมันทำสเก็ต
มันน่าจะ ไม่เอาเองแล้วอะ ไม่ไปเอาเลยแล้วมันน่าจะงอนแล้ว
เออ jump scare ทีเดียวก็หนีไปเลยอ่ะมันก็หายไปเลยกู เฮ้ยใครอะน่ะ
ไหน
มีคนมา
ระวังนะมันถ้ามันโบกมือใส่ วิ่งเลยนะไม่เราโบกมือใส่มันไหม ไปโบกมือใส่มันดิโบกมือใส่มันดิ
โบกไม้โบกมือ
เดินเมิน
ยังไม่เลย
ไปไปไป
ไม่ต้องโบกไม้โบกมือวิ่งเลย โอ้ ทีนี้วิ่ง
Let's go ห้าทางตั้น
ไป ใช่เหรอใช่ทางตัน
ผ่านแบบชัวร์ป้าบ 1,000,000%เต็มเว้ย
แย่แล้ว
คิดยังไงกับการที่กูนั่งทำคลิปสุดท้ายของปีนี้ว่าปี
ถ้าทีเวฟใช่ไหมไม่ใช่
2021 ไง
เออ เฮ้ยมันมองเมื่อกี้มันมอง
ใครมอง
มันเรียกใครกันแน่เนี่ยรอบนี้
ไม่รู้ว่าแต่กลุ่มเราอีกแล้วเหรอ
อาจจะเล็งเรานะ ที่มันยืนมอง
<laughs> Jesus
แย่แล้วที่กับดัก โดนกับดักละเราตายแน่ใช่เราก่อน เฮ้ยอะไรวะ
ไม่เว้ยคนดีไม่มีวันตายแต่ถ้ามึงเป็นคนเลวไม่น่ารอดแล้วอ่ะ
เห็นตาคนแรกก็ได้ที่อย่างเงี้ย
ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
ทำไม ทำไม อันนี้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 
ผีอยู่
เอ็งเดิน
หยุดเดินไม่มีอะไรกัน
เดินแบบ แล้วอะไรเดิน มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้าหลักหลังเบาเบาเบาเราเลยเลย โอ้เย่ทางตัน
จะโดนละ
เจยตกใจหมด
เฮ้ยอย่างนี้ต้อง
เวฟ
เวฟอย่างนี้ต้องเวฟ หนีหน่อยเออ หนีหน่อยเออ
เราว่าไม่น่าจะใช่
Don't go that way ใครอะ
ไอ้นี่บอกไอ้แมวนี่บอก
กูหนีมาแล้วทำไมห้ามไปอะได้จะไปเลยน่าสงสัย Not go this don't go that way ทำไมอะ นี่ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าก็เจอแค่ไอ้เจ้าเนี่ย
เองไป เดี๋ยว เราดู
แล้วไงอ่ะ
เพื่อนเรา
เฮ้ยเฮ้ย ให้มันตรงมือเฮ้ย
วาย
อ่ะ
มาทับเวฟหรือเปล่า
โอเคไม่ใช่
อันนี้เพื่อนเราเพื่อนเรา คนนี้เพื่อนเรา
เบลอ
ตกใจหมด หัวใจแทบวาย หัวใจแทบวายหัวใจแทบวาย หัวใจแทบวาย มาแต่งตัวไงถึงมันจะเนียนอ่ะมาแต่งตัวไงถึงมันจะเนียนวะ
ดูดูนะดูนะเรามีเวทมนต์ด้วยเรามีเวทมนต์ด้วย
เออ ตัวขาดครึ่ง เออมึงรู้ป่ะ GPS เราไปแล้วแบบนี้ทำไงอะ
มัน แล้วก็เดินมั่วเลยไง
เค let's go
แล้วถ้าแต่งทำมันต้องเหมือนตรงไงให้มันเหมือนผีผีมันแต่งตัวไงวะอย่างตัวผีแล้วว่าปากคนในเกมเนี่ย
มันก็ตัวดำแล้วก็ตาแดงแค่แหละ
ไม่ใช่ว่าปลอมตัวเจอของจริงน่าเชื่อที่หายเลย
<laughs> ไปไปเดินเดินเดิน
อิงนำเลย
ได้ ดูหลังให้ด้วย
เดี๋ยวหลังอ่ะเดี๋ยวหลัง
แมวเราอาจจะตกบนเป้าอีกได้นะ
อู้ตกใจหมดอีเวนนี่วิ่งโคตรไวเลย
รันหนีมันเถอะ
เราจะเป็นทางตันก็ได้นะ
มันวิ่งไวใช่ไหม
มีทางแยกหนึ่งทางทางแยกสองทาง
ใช่
มันวิ่งไวใช่ไหม
มันเดินไวมากอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไวเกิน
นั่นคือผี
ใจ รันสิรออะไรล่ะพ่อเด็ก
เอ๋ตามกูมา
มีการส่งสัญญาณว่าไม่แต่กูไม่ยุ่งรันเลย
คือมันวิ่งแบบ ลอยได้เปล่า
อะไร
รัน
มันลอย
นะอะไรนะ
ให้ไว
มา
มันลอยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อแปลว่ามันน่าจะหนีผีอยู่
ไม่มันแค่เดินปกติแต่มันเดินไวมากอะ
เออแต่เดี๋ยวก็เดินเท่าเราไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ๋อน่าจะหนีผี แปลว่าผีน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ชุบนี่จุกลงแบบ
นี่มันแมวนี่หว่าแฟน
The Matrix ไปละ
ไม่ เฮ้ยสูตรลับไงสูตรลับไง
อะไรกัน
สูตรลับ ESC L ปึ๊บหายตัวเลยหายตัว
<laughs> หายตัวกระโดดแล้วก็ใช้สูตรลับไปไง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายใต้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
หายตัวก็เป็นงูเลย ตกใจหมดไอ้เวนแมวอีกอะ แนมแม่มดเนี่ย
ล่อไปหาแมวดีกว่า บัดดีแมวกูพาคนมาหา <laughs> ก็วิ่งตาม <laughs> เฮ้ยใครอะ
ไหน เชียร์ละ
รัด เฮ้ยผีข้างหลังผีข้างหลังกูเห็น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 เมื่อกี้
รัว มาเลี้ยงใครมาเลี้ยงใคร
ตาแดงแจ๋เลย
เฮ้ยทางนี้ในทางตันขอเดา เอ้ยไม่ใช่หรอ
ตัวอะไรวะเฮ้ยผี
เฮ้ยนั่นไงผีเชี่ยเชี่ยละ ชึบชึบ
กูไม่วิ่งตรงมาเลยวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ชึบชึบไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยแล้วมันเลี้ยงใครอยู่วะทำไมไม่เดินนะมันเลี้ยงใครวะ
ชัดเลยผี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 ชัวร์
เฮ้ย คักกันแล้วเลยเออ
แกร่งจริงแกร่ง มันนิ่งอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ยแล้วมันเลี้ยงใครวะ มันเลี้ยงใครวะ
He is my friend.
He is my friend.
Jesus. Jesus.
เราเดินแรนดอมอยู่
เฮ้ยส่องผีไว้ดิเดี๋ยวเราจะลองเดินดู ส่องผีไว้ส่องผีไว้
ได้ได้
ส่องไว้ถ่ายสดอะเราดูอยู่
<coughs>
โคตรแหลกถ่ายสดอะ
ให้กูกดถ่ายไว้
ไม่ใช่ว่ะมันไม่ได้ดึงเราอะ
อ๋อ กูกดถ่ายในดิสไว้เลย เออ จริงๆด้วยแหลกแหลกแบบมหาศาลกูปิดละ ก็ว่าทำไมแม่งเล่น Roblox แล้วแหลกชิบหายเลย
เปิดเลย
นี่เนี่ย
ทำไมอะ
กูกดถ่ายแล้วส่วนในดิสค้างไว้ไง
อีไม่เปิดเอาไว้เราจะได้ดูด้วยไง เราจะได้ดูด้วยว่ามีใครตามหลังเพื่อเราจะได้ทำงานเป็นทีม
เจ้ยมันเฮ้ยมันไม่ได้ตามเราทุกคนเลยมันกำลังไปหาคนคนที่นั้นคนคนนั้นเว้ย ดูดิมันกำลัง สถาแพทินัมทะลุกำแพงมาแล้วอะ เกย์
ฝั่งนู้นว่าเราลองเดินไปไหมเผื่อจะมีคนอยู่ฝั่งนู้น
อืม
อยู่แบะ
หัวมันจุ่มกำแพงไปแล้วอะ
อยู่แบะ You are fucking suck.
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกมาก ไม่เห็นน่ากลัวเลยว่าแบบเนี้ยฮะ
ตอนที่เจอผีรอบแรก
ไม่เหมือนตอนที่เจอรอบแรกอยู่ๆก็โผล่มาเลยว่าไม่ไหวนะ
เนี่ย
เก
ไง ไง ไปเถอะไปเถอะ
เจ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสองตัว
เฮ้ยตัวนี้ก็หายไปแล้วเฮ้ย
แย่แล้วใช่ไหมแย่แล้วเราแย่แล้ว
แย่แล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
มันไม่ได้มีตัวเดียว
มึงรู้ป่ะมันมนุษย์ต้องมนุษย์อะมีความอยากรู้อยากเห็นเว้ยไปดูกัน
มันไม่ได้มีตัวเดียวแย่แล้ว
โดน
เถอะ
ลงฆ่านะ โดนมันฆ่านะ
อะไรนะ
อันยออ้าวไม่มีใครเลยอะ
อะไรอะไรรู้มั้ย ไม่ถ้ามันแอบอยู่หลังกำแพงแล้วเรามองมันอะมันจะหายไปเลย
ไม่รู้อะ
ดูหลังให้เราดิ
เอ๊ะเต็มตาเลยเมื่อกี้เห็นเต็มตาเลย
มันฆ่าคนยังไงวะกดอะไรฆ่าคน
เดินต่อไป
เฮ้ยคนนี้คนเฮ้ยเราหลอกคนนี้มากแบบ ทับยีวีใส่เขาอะ กลับมาหรอ
ถอยเลย ถอยร่น ถอยร่น ถอยร่น
สต็อปเบ
Stop wave non stop wave แบบ non stop That scare me ป้าไป ทางนี้ทางนี้ let's go ทางตรงคือทางที่ปลอดภัยที่สุดเว้ย
ไม่หรอก
เพราะทางตรงผีมันหลบเข้ากำแพงไม่ได้ไง
ใช่แน่ใจนะ มันอาจจะไม่แบบโผล่กับแพงไม่ได้แต่มันอาจจะโผล่มาข้างหน้าแล้วก็ได้แบบว่าอยู่ดีก็โผล่เลยอะ jump scare
ก็ไม่แน่
มันไม่เล็งพวกเราแล้วนี่หว่าไปไหนแล้ววะ
ทางนี้ไหมดูเป็นทางยาวน่าสงสัยมาก เอาผิดทางทางนี้
ไปดิเองนำเลย ใครออกอ่ะ เอ้า เหลือสองคนแล้วแชมป์ไหนว่าเขาดาวใหญ่ไหม
ไม่ต้องไปสนใจเว้ยเราอย่าไปสนใจเล่นกันต่อดีกว่า
เราได้กัน200แล้วแชมป์200แล้วแชมป์200 200เฮ้ย ผมพูดถึง200นี่เขาเข้ามาเลยวะ
200
เห็น
200แชมป์50 บาทขอร้องแชมป์
เอาว่ะขวาร้ายซ้ายดีขวาทางยาวซ้ายทางสั้นกูว่าขวาดีกว่า
ขอร้อง ไป ทางยาวดีร้อยอ่ะ แชมป์50ขอร้องแชมป์แล้วขอร้อง
เรื่องเหี้ยอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
แชมป์
อ๋อถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็กูจะเติมบอกฟุตเสียใจได้ตูด
ท่านแน่ เฮ้ย ได้ไงอ่ะกิจกรรมเป็นกิจกรรมดี
กิจกรรมที่ไม่มีคนเล่นก็ไม่นับว่าเป็นกิจกรรมเว้ย
เองไม่ได้จัดตอนที่ด้วยซ้ำเองไม่ได้เรียกใครเลย
กูเรียกแล้วกูบอกไอ้ปื้มให้ไปเรียกเลยไอ้ปื้มไม่เรียกเอง
ไม่เองโยนเพื่อนเองแหละต้องเรียก คนจัดกิจกรรมต้องเป็นคนเรียกดีวะ
ว่า เฮ้ย
ทำไมอยู่ดี
คนจัด ก็ไม่ใช่คนเรียกนะคนก็จัดอะ
เอามาสิ แบ่งกัน
ไม่ ไป
ไอ้ชั่วเอ้ย
อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวนะใช่ไหม
เรา
คุ้นๆนะ
โดนรีเพียมไปเนี่ย
<laughs> รีคุย
แย่ละเราโดนวนลูปละ
คือรอบนี้เราไปอีกทางดีกว่า
โบเลกาเลเพียมไง
โดนรีเควียมแต่ทางนี้ไม่น่าจะใช่รีเควียมเชื่อป่ะ
คีโมเดี๋ยวซ้ายกันต้องวนกลับมาทางเดิมไม่เขินเลยนะ
ทางนี้ดีกว่ากูว่า
แย่ละ
ทางนี้เชื่อกู
ทางนี้ดีไปทางนี้ทำทางเดิม
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำเชื่อกูไม่ซ้ำ
ระยะแบบนี้นะว่าเรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่ค่อยปลอดภัยแล้วอะ
ทำไมอะ หลงเหรอ
ไม่มันไม่รู้ว่ามีทางอ้อกแม่งแบบเนี้ย
เย ย
เชี่ยตกใจหมดเลยเว้ย
เจอกลุ่มคนกลุ่มอื่น
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เฮ้ยก็แปลว่านี่เราหลุดจากรีเควียมแล้วไง
เกือบไปแล้ว ใช่อะ แย่แล้วข้างหน้า แย่แล้วกระจก ทำไมตัวนี้มันยืนมองอ่ะ
ไหนอะ
ตัวนี้มันเดินมันยืนมองแล้วมันเดินเดินหนีอ่ะ
อาจจะนะ
เนี่ยนะ เราทำอะไรลงไปวะแชมป์
ไม่รู้แต่กูที่เรารู้ใช่ป่ะกูยางไม่ดีแล้วต้องไปซ่อมยาง
ทำไมวะ
รู้สึกรางไม่ดีเลย
มันตามมันมาอีกแล้วเหรอ
กูมีความสัมผัสได้ว่ามันจะตามมาอีกรอบ
เลย
แบบ ผี return ไง strike again น่ะ
เราตามคนนี้ไหมเราทำตามหลอกๆคนนี้
<laughs> วิ่งเลย
ยืนมองไม่รู้ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปตามหลอกหลอนเขาเจอผีจริงไล่นะ
ไอ้นี่น่าจะโดนก่อนคนแรกแหละเพราะมันยืนหน้าสุดอะ
อาจจะเป็นกูก็ได้เพราะกูอยู่หลังสุดด้วย หน้าสุดกับหลังสุดมันจะโดนเป็นคนแรกเลย
แต่เราอยู่ตรงกลางไงเราปลอดภัย
ทฤษฎีที่ดีมากนะ
safe
แซ
safe
ง
ไม่ได้แอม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 
ต้องแซงให้ได้เว้ย
เพราะว่าระดับพระเจ้า
ลาละขวาร้ายซ้ายอัปรีซ้ายเลย
ดี
ร้อยแกละตามเข้าไปทันแล้ว
ตามเขา รู้สึกมันเห็นอะไรตาแดงเมื่อกี้ตรงซอกมุมตรงเนี้ย
ใช่
ไม่คิดเหมือนฉันเลยมาบีหนึ่ง
ตาฝาด แต่ <laughs> กูไม่คิดแบบมึงกว่า B2 อย่าหันมองมากกูระแวง
เป็นแบบไม่ทำให้เราแวงได้จริงอะ
แม่งชอบมาข้างหลังไอ้เหี้ยผีเกย์อ่ะ
ทำไมมัน
เฮ้ยเหมือนเราโดนรีเควียมเลยว่ะมันคุ้นๆนะทางอ่ะ
ต้องมองหันมองเราวะ ทำไมมันต้องหันมามองพวกเราด้วยวะ เราเกลียดเลย อะไร
เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนวนไปวนมาวะ
หัน พร้อมกันเลย แบบอาจจะมีแค่นี้ก็ได้นะแบบไม่มีทางออกไงแล้วก็จบไปเลยไง
เฮ้ยเนี่ยเราโดนรีเควียมเราโดนรีเควียมแล้วกูว่า
มาทานมา
เล่นกลุ่มเขาดาว
เออ
เออเขาดาว 20:30 แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาดาว อ่ะ
เนี่ยปุ่ม
ไม่ ทางออก
กดไม่ด้าน
กินด้วยดิ
มันกดมาด้าน
ทางออกเลย
Saving progress มันเซฟที่อะไรให้กูวะ
วิทย์อ๋อ รอไปสีเขียว รอไปสีเขียวมันบอก
เออ
อย่างนี้ต้องอวด
โอเคเดี๋ยวมาคลิปนี้นะครับ
เรียกอะไรวะน่ะ
บอกเลยว่า
เฮ้ยเพื่อนกูเล่นด้วย กูเล่นด้วย
แชมป์แย่แล้ว
อะไร
แชมป์ ตรงมุมตรงนู้นน่ะเห็นไหมทางยาวตรงนู้นน่ะเห็นมุมตรง
กูไม่เห็น
นั้นไหม
กูไม่ได้ลง Optifine กูมองไม่เห็น
รู้ใช่ไหมว่าเราเห็นอะไรอ่ะ
ไม่สน
เออแย่ละ
ว้าวไอแอมนาใจนาธานแล้วกูก็หาทางออกไม่เจอ
ถามคำเดียวใช่ใช่ไหม
ใครก็ได้สอนกูเล่นหน่อย ใครก็ได้สอนกูเล่นหน่อยมันเล่นยังไง
ไม่สอนอย่าสอนมันให้มันโดนผี
เดินเดินเดินเจอผีเจอผีให้มองหน้าผี ผียังไม่ตามถ้าผีตามให้มองหน้ามัน
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ถ้าเจอผีอะให้เดินหนีไปเลย
ไอ้สัตว์มึงเชื่อใจใครวะไอ้นาธานกูอยู่กับมึงมาตั้งแต่ปไหนวะเออตั้งแต่ประถมนะเว้ย
ใช่ไหม
กูเจอใครไม่รู้เพื่อน
มึงระวังไว้ตัวดำๆอ่ะกูแนะนำให้มึงหันหน้ามองไว้ถ้ามันตามหันหน้ามองมันเว้ยมันจะไม่ไล่
ตูนบอกว่าอันประตูเนี่ยคืออันมงกฎอันต่อไปถ้าเห็นแสงไฟในนั้นให้รีบหลบมันเป็นผีแสงไฟ แล้วเราต้องรีบเข้าประตูเนี่ย
ว่าเดี๋ยวกูเจอกรงขังว่ะ
นั่นแหละปกติไม่เป็นไรไม่มีอะไรของขังแต่ถ้ามีผีมาแล้ววิ่งไปเจอของขังก็ตาย
มองหน้าผีมึงฟังถ้ามองหน้ามันจะไม่ตามมันจะค้างมันจะนิ่งสนิทเลยเว้ย
ไม่ตาย
ไม่คือเราต้องมองหน้ามันแต่ถ้าเราหันหลังวิ่งใส่มันเมื่อไหร่มันจะตาม
มึงอยู่ไหนกันวะ
ไม่มันผิดกฎเกณฑ์แล้ว
มึงอย่าเถียงกูกูเพิ่งโดนไล่มาไอ้ตูด
ไม่โอ้โหแชมป์ เดี๋ยวไปแกล้งเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพิ่งเล่นใหม่อ่ะ
ไอ้สัตว์กูว่ามึงอ่ะกูเป็นคนพูดให้มึงมากกว่าไอ้นาธาน
เดี๋ยว มึงนะเมื่อกี้ไอ้ต้าบอกว่าไงนะ
เองแหละ
เดี๋ยว
ให้หันหลังให้ผีอย่าไปมองหน้ามันอย่า
เฮ้ยไอ้ผี
ไอ้สัตว์กูบอก
มันเดินเข้าประตูเลย
ลักษณะเป็นยังไงนะตัวสีดำๆใช่ไหม
ให้มองหน้ามัน
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ผีลักษณะตัวสีดำๆใช่ไหม
ใช่
ใช่ตาแดงด้วย
ว้าวผีเพิ่งวิ่งผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้นี่เองสุดยอด
มองหน้ามันนะถ้ามันไล่มึงให้มองหน้าอย่าไปเชื่อไอ้ต้าไอ้
เฮ้ยเราอาจจะแบบชื่อ
ตามทางตรงข้ามโอ้ยเฮีย
เหี้ยไอ้ต้าแม่งโกหกอ่ะ
โอ้อะไรวะแชมป์ไม่เนียนเลยแชมป์อะไรอ่ะโอ้โหไม่ช่วยเลยอ่ะ
อะไรวะ
คนช่วยๆอย่างมึงอ่ะ
อะไรวะแชมป์
ไม่มีใครอยากช่วยหรอกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีเหรอ
ไม่มี
ตอนนี้แกล้งเพื่อนอะไรช่วยเลยนะ
เฮียผีจริงด้วย
เฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้ว
กูงอนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนอยู่ไหนกูกลัว
ตัดจบแบบละครไทยอะนะ
ว้า
เขาบอกว่าถ้าเห็นแสงไฟอะให้
เฮ้ยผีผีอยู่ข้างหลังผีข้างหลังกูเห็นผี กูเห็นผี
เนี่ยมึงอยู่ไหนกันวะไม่เห็นใครเลย
ชาติเห็นพี่
เฮ้ยเราตามคนนี้ไปไหมคนนี้เขาอาจจะรู้ทางนะ
เอ้ยกูขอ FK สัก5 วินาทีได้ไหม
ไม่ได้มาละเรานำไปละ
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกันหมดวะมาหาใครไม่เจอเลยอะ
แชมป์ลาก่อน
การตัดจบแบบละครไทยเว้ย